เผาหน่อไม้พี่น้อง เผาหน่อไม้โอ้ยสุมันเฮ็ดหน่อไม้ส้มจ้ะทุกคน บรรยากาศในสวน ยามมื้อเว็น นี่พี่น้องเผาได้หลายแล้ว ยามเฮ็ดหน่อไม้ น่าเฮ็ดหน่อไม้ใส่ถุงเนาะพี่น้องบ่เฮ็ดก็อยากเฮ็ดคือว่านั่นล่ะ เพียพี่น้อง ไฟก็ลุกดีดี ฟืนเผาก็ย้านบ่ถูกใจเนาะพี่น้องย้านหน่อไม้สุกบ่ดีเนาะ สุกเหลืองอร่ามดีๆงามๆ มักแนวใดก็จัดไป พี่น้อง หลายๆอยู่ น้องปุ๋ยปกไว้เพิ่นหอมๆ เอาแล้วก็สิปอกหน่อไม้ซุมนั้นไว้ถ้าเฮ็ดหน่อไม้ส้มพี่น้อง งานเข้ามื้อนี้ งานเข้างานเข้า ใกล้แล้วแล้วพี่น้องไอ้บาดนี้ กินข้าวสวยได้แล้วบาดนี้ บ่ายสามแล้ว บ่ายสามแล้วบ่ายสามแล้ว โอ้ได้กองใหญ่พี่น้อง เอ้ยปกไว้ให้เพิ่นห่มกันพี่น้อง อื่นพุ่นละค่อยสิปอก เคียนใส่ถุง หรือสิตากแห้งค่อยว่ากันใหม่